เซฟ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 
คนคนอะไรวะ มัน test ไหมมันจะทำ beatbox แล้วกูจะกรี๊ดได้ เออเอาละคุณน้องพร้อมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเชิญเชิญมาอยู่ข้างหน้าดีกว่าครับ
เชิญข้างหน้าเลยครับ
อย่างนี้นะ มา ครับ
ปล่อยเป็นหน้าที่พี่เถอะ
เราอยู่ถูกที่ของ
เราอยู่ที่นะพร้อมนะฮะสี่สิบห้านาทีมาพร้อมนะ
พร้อม
พร้อมแล้ว ข้อที่หนึ่งไปครับ
เอ่ออะไรอยู่บนท้องฟ้า
ท้องฟ้าท้องฟ้า
ให้แสงสว่าง
ลุกลุกไม่ใช่พระถูกต้องครับไปครับพร้อมต่อไปครับ
อะไรอ่ะเอ่อที่เอาไว้เอาไว้ใส่
คือมีมีมีหมากอยู่แล้วก็มีข้างข้างหมากอะ
เออ
อะไรอะไรทำไม่ได้ข้ามได้เลย
โอ้ยากยากยาก
ยากข้ามไหมข้ามไหม
ใส่ใส่
ข้ามข้ามข้าม
ใส่ใส่
ข้อไป
ตรงนี้ไม่ใช่อีกอันนึงเออ
ถูกต้องถูกต้องครับไปครับ
อะไรเอาไว้เขียน
เอาไว้เขียนเอาไว้เขียน
อ้าว
ถูกต้องครับโอ้โหเร็วมาก
อะไรอ่ะ
ใกล้หมดเวลาแล้วใกล้หมดเวลาแล้วมาแล้ว
อะไรที่เอาไว้ขึ้นชั้นสองโดยที่แบบ
รีบบันไดเลื่อน
ไปเลยโอ้โหถูกต้องครับข้อไปครับข้อไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปาก
เป็ดไก่
อะไรวะ
ห่านเต่า
อ๋อ เตี้ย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 
หมา
มาสโนไวท์กับ
คนแคะ
โอ้โหต่อไปต่อไปครับต่อไป
อะไรวะเนี่ย
อ่ะดีเร็ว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 
สตีฟจ็อบส์
สตีฟจ็อบส์สตีฟจ็อบส์
แอปเปิลไอโฟนโทรศัพท์
โอ้โห หมดเวลาโอ้โห พี่หนักใจมากเลยกับข้อที่พี่ทำแบบนี้ ปั๊บน้องทายเลยหมา
เออจริงหมา อะไรตัวเล็กตัวเล็ก
หมาอะไรน่าจะดูดีขนาดนี้ทีเดียวเชียว เอาล่ะได้ไปดวงที่หนึ่งครับกรอบลูกผ่านนะฮะถุงเท้าสองครับดินสอสาม
บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนสี่ครับ
คนแคะ
ห้าครับผม ไอโฟนหกคำหกคำหกคะแนนเอาละฮะ เออเจ๊เจ๊ไหวไหมครับ
เชิญพี่
เจ๊ไหว
ที่พี่เออ
เจ๊ไหวนะครับ เจ๊น้ำขิงสักถ้วยไหมครับ พร้อมนะฮะเหลือชุดคำที่หนึ่งสองและสามครับ
สาม
สามนิดไม่ยากมาก
โอเค
แต่ก็ไม่ง่ายเลยล่ะ
นั่นน่ะสิ
พร้อมนะฮะสี่สิบห้าวินาที เริ่มครับ
อะไรเอาไว้วัดความยาว
วัดความยาวแต่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไว้ทับท่า
ทับท่าตัวอะไรครับหนึ่งข้อครับไปครับ
อันนี้อันนี้
อะไรไม่ตีไม่ไม่ใช่รู้รู้กันนั้น
รู้กันนั้นรู้กันนั้น ไม่ไม่ไม่
ลีลาเรียกว่าอะไรลีลาเรียกว่าอะไร
ครับถูกครับ
เอาครับต่อไปครับ
เออเออ อันนี้อันนี้
อะไรอะไรอะไร อะไร
กล่องกล่องเนี่ย
กองกอง
ไอ้คันเนี้ย
กองกองไอ้คันเนี้ยไอ้คันเนี้ยยานผ่านหน้า
คันเนี้ย
รถตู้ถูกต้องไปครับต่อไปครับ
เอ้ยเออเอออย่า ไอ้ยังไงเดี๋ยวมาข้ามข้ามข้าม
ข้ามต่อไปครับต่อไปครับ
ผลไม้นะข้างในสีแดง
ข้างในสีแดงแตงโมโอ้โหสุดยอดเลย
เอาไว้ดูวันที่
ดูวันที่
ถูกครับ
เลยครับ
ไอ้อะไรวะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำที่หมาก ชอบดูอ่ะ
ปลาคา
ปลาปลาอะไร
ปลาอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
ปลาโอ้ย โอ้ยปลาอะไรปลาอะไร
ปลาเก๋า
เออเอาต่อไปต่อไป ห้าสี่
นี่
อะไรอะไรสองหมดเวลา
เฮ้ย